เมื่อคืนนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะตั้งแต่สิบสองโมงจนว่าจำแจ้งครูดอยบ่ได้นอนเลยเพราะว่าเมาเอาลูกแบบนี้แหละนี่เอาลูกสองคนพี่น้องจนว่าเปลี่ยนกันกินข้าวแบบนี้เนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ครูดอยก็กินข้าวแบบนี้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีเนาะสบายดีแล้วลูกสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องมื้อนี้อยู่นำลูกเนาะลูกอุ๊งอิ๊งบ่สบายพี่น้องมื้อนี้นะนี่ก็น้องพิงกำลังฟัดข้าวนี่พิงสบายดี เอฟ ซี เด้อ
สบายดี
เนาะกำลังฟัดข้าวนะพี่น้องเพราะว่าข้าวนี่เป็นข้าวที่ว่าพ่อตากับแม่ยายฝากมาแต่บ้านมาให้เนาะแล้วก็อยู่พุ่นมันบ่มีหงซีใหญ่มีหงซีน้อยเนาะแล้วก็ก่อนสิมาแม่นต้องได้ฟัดแบบนี้นะพี่น้องถ้าบ่ฟัดก็มันมีแกบมีอันนั้นลายเนาะก็บ่เป็นกินก็ต้องได้ฟัดแบบนี้เนาะแต่ว่าฟัดแบบนี้พี่น้องเนาะคือเดี๋ยวนี้ละแม่นคนอยู่ในเมืองนี่ส่วนน้อยสุดจะสร้างฟัดเข้าคือเมียก็ดอยเนาะก็มีแต่คนอยู่ดอยส่วนหลายมันคนอยู่ดอยนี่เป็นหมดแต่ว่าคนในเมืองเดี๋ยวนี้นี่ส่วนหลายนี่ยากที่ว่าจะฟัดเข้าแบบนี้เพราะว่าอยู่เมืองแล้วมันมันเป็นหงซี่ใหญ่แล้วก็ไปซี่มาแล้วก็สามารถแบบว่ามาเข้านึ่งเข้ากินได้เลยนะเนาะแต่ว่าอยู่อยู่ดอยนี่ส่วนหลายเขาก็บางคนเขาก็ตำเอาแล้วก็บางคนเขาก็มีหงซี่น้อยอันนั้นเนาะแล้วก็ซีมา
บางคนเขาบ่มีโฮมซี่ก็ตำ
ซีมาแล้วก็ ซีมาแล้วก็ต้องได้มาฟัดแบบนี้เนาะก่อนสิไปมาก่อนสิไปนึ่งอ่ะนะตัวนี้มันแบบว่าใช้ชีวิตอยู่อยู่บนดอยอันนั้นเนาะโดยเฉพาะอยู่บ้านน้องพิงนี่พี่น้องก็คือในคลิปก่อนๆที่ว่าครูดอยพาพี่น้องได้ได้ไปเบิ่งนั่นแหละได้ไปเห็นนั่นแหละคือขนาดน้ำขนาดน้ำใสก็ยังบ่มีหั่นน่ะเนาะยังไปตักอยู่ห้วยน้อยๆบ่แม่นห้วยน้อยๆน้ำบ่อน้อยๆแคมห้วยหั่นน่ะแล้วก็ได้ไปห้ามเอาหั่นน่ะเนาะก็จะประมาณนั้นคือสัญญาณก็ยังบ่มีนะอยู่บ้านน้องพิงอะนะครูดอยขึ้นไปอยู่ก็อยู่บ่ได้โดนพี่น้องเนาะเพราะว่าครูดอยต้องต้องได้ลงคลิปลงเอ้ยนะเนาะแล้วไปอยู่พุ่นก็บัดนี้ถ้าไปอยู่ดนแล้วก็มันบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าสัญญาณบ่มีเนาะอืมคือมื้อนี้พี่น้องเมื่อคืนนี้สิบสองโมง สิบสองโมงแล้วก็ลุงอิงนี่แม่นคิงฮ้อน แล้วก็คัดจะได้ฮู้เนาะคือบ่นอนหมดคืนพี่น้อง แล้วก็ครูดอยกับเมียเนาะครูดอยกับภรรยาแล้วมันเปลี่ยนกันอุ้มเนาะนี่คือเดี๋ยวนี้นี่แขนเบื้องนี้ของครูดอยนี่ลอยหมดพี่น้อง คืออุ้มลูกอิงเมื่อคืนน่ะนะเพราะว่าให้นอนแล้วก็บ่ยอมนอน คือให้อุ้มอย่างเดียวหั่นนะเมื่อคืนนี่แต่ตื่นมาตอนเช้านี่ก็ครูดอยก็ไปซื้ออันนี้เนาะยาติดลดไข้ให้ลูกกิน อันนั้นน้องบ่ได้กินก้าเนาะแล้วก็ซื้อยาลดไข้แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ให้กินยาซาร่าของเด็กน้อยสองเทื่อแล้วเนาะตอนเช้านี่ก็กินตืมเดี๋ยวนี้แล้วก็คิงเย็นหน่อยนึงแล้วเนาะอืมทั้งคิงฮ้อนแล้วก็ทั้งทั้งเป็นแบบว่าเป็นหวัดขี้มูกย้อยพี่น้องเนาะอันนี้ละแม่นภรรยาของกูดอยหาเอาอันดูดขี้มูกอ่ะหาดูดมาให้หาดูดหาแล้วเมื่อกี้นี่เมื่อกี้แล้วมันขี้มูกเนี่ยย้อยเต็มเป็นหวัดเนาะขี้มูกย้อย <laughs> ลูกพ่อนี่ <laughs> อยู่แล้วบ่สบายโอ้ยเนาะคือ <coughs> ความจริงละแม่นมื้อนี้หั่นครูดอยว่าสิขึ้นไปรับพ่อตานะพี่น้องขึ้นไปรับพ่อตาแล้วก็ไปรับธรรมะอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพราะว่ามีพี่คนนึงเนาะคือบอกว่าให้ครูดอยเอาพ่อตาคือไปรับธรรมะเพราะว่าเนื่องจากช่วงที่แล้วพ่อตาแบบว่าป่วยแบบว่าป่วยแบบว่าคือแบบมีสิ่งที่ว่ามากวนหั้นนะเนาะแล้วก็บัดนี้อ้ายเพิ่นฮู้เนาะคือพี่เพิ่นฮู้แล้วก็บอกว่าให้ครูดอยพาพ่อตาไปรับธรรมะอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเนาะแล้วก็มื้ออื่นมื้อวันที่สิบห้าเนาะจะเป็นมื้อที่ว่าเขาจะเฮ็ดพิธีอะนะคือไปรับธรรมะอะนะแล้วก็เนื่องจากลูกอุ้งอิงนี่เนื่องจากลูกอุ้งอิงบ่สบายแบบนี้เนาะพี่น้องเลยบ่ได้ไปก็ต้องได้ต้องได้เลื่อนเนาะก็ต้องได้ถ้าโอกาสหน้าถ้าโอกาสหน้ายังมีแล้วค่อยไปแล้วก็อีกอย่างทางบ้านพ่อตาพุ่นก่อนสิลงมาฮอดอยู่บ่อนครูดอยอยู่นี่เนาะคือเส้นทางมันลำบากแล้วก็มันบ่มีรถหั้นนะเนาะถ้าไปแล้วแม่นต้องได้ขึ้นต้องได้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปรับเนาะมันลำบากแล้วก็นี่ คือลูกอิงก็บ่สบายแดก็บ่อยากปะสองแม่ลูกเขาอยู่อะเนาะ ครูดอยจะออกไปท้ายคลิปก็บ่ได้ไป ว่าบ่อยากปะให้ ลูกอันอยู่นำเมียสองคนเนาะคือจะนี่แหละพี่น้องเนาะคือเอาลงปะอยู่คนเดียวแล้วก็บ่อยู่อยู่จะนี่แล้วก็ ต้องได้เปลี่ยนกันเอาอะนะเนาะคนนึงเจีย เมื่อยแล้วก็คนนึงก็เจียต่อนะเนาะ เบิ่งหยังได้ลูก หายนะลูกเนอะ กินยาแล้วก็หายเนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินยาแล้วก็หายแล้วนะลูกเนอะคนเก่งของพ่อนี่ ลูกคนเก่งของพ่อนี่บ่นึงก็หาย เนอะ อืม อ๋อเสียเสียงไก่ก็คันดีคันรักเนาะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่ว่ามีเสียงรบกวน อ๋อยังได้ลูก อืมเป็นยังไง อ๋อ มื้อนี้ลูกนี่บ่ได้ยอก เอฟ ซี แล้วเนาะ นี่ เออหลานบ่สบายเด้อเนาะโอ้ยโอ้ยมันยังเด้มันยังเด้ อ๋อ นอนซะนอนซะ นะนอนอยู่น้ำพ่อแล้วอยู่น้ำพ่อแล้วอืม โอ้ย อ๋อไก่นี่คันดีคันดักพี่น้อง โอ้ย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  อ๋อ นี่นะพี่น้องคือคัดแบบนี้แหละเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ เที่ยงคืนเนาะตั้งแต่สิบสองโมง จนว่าจำแจ้งครูดอยบ่ได้นอนเลย เพราะว่าเมาเอาลูกแบบนี้แหละนี่ คัดแบบนี้แหละ อืม ว่าจะไป ว่าจะไปโรงหมอแต่ว่ายาเก่ายังมีอยู่เนาะพี่น้องก็ให้กินยาเก่าไปก่อน เนาะ โอ้ เพราะว่าถ้าถ้าไปโรงหมอมันมันก็สิได้แต่ยายายาเก่าอะนะแต่ว่ายาเก่าคือสุดแล้วนะตอนที่ว่าลุงอิงอัน บ่สบายแล้วก็ไปแล้วก็ครูดอยก็เอาเพื่อนะ มาปะอยู่เฮือนนะ โอ้
อืม
นี่เนาะพี่น้อง เอาลูกสองคนพี่น้องจนว่าเปลี่ยนกันกินข้าวแบบนี้เนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ครูดอยก็กินข้าวแบบนี้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เพราะว่าลูกมันลูกคัดนี่แล้วก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เมื่อกี้ก็ครูดอยก็ปั่นหน่อยนึงปั่นหน่อยนึงแล้วก็มาเอาลูกแล้วก็ให้เมียปั่น จนนี้นะ คือเด็กน้อยเขา บ่สบายแล้วก็บัดนี้เขาปากบ่ได้หั่น แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ็บอยู่ไสเจ็บอยู่ไสแล้วก็เจ็บมันหยังต้องการมันหยังก็มีแต่จะนี่แหละ อืมลูก อืมลูกลมน้ำ เอ็ม ซี ไหมลูก โอ้ เศร้าเลยนะ นี่บ่ยิ้มบ่เยี่ยมยังเลยโอ้ลูกพ่อ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ บ่ได้ออกไปไสเนาะมื้อนี้ก็จะช่วยเมียเอาลูกเนาะเพราะว่าลูกบ่สบายเนาะ ก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยชัยให้พรเนาะให้หมดสุขุสุขคน ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะจงอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุขเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ครูดอยครับภรรยาแล้วก็กับลูกอุ๊งอิ๊งจะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะเอาพิงสบายดีเด้อ
สบายดี
นะสบายดีนะลูกลูก